กันต่อนะครับ ว้าว โอ้โห กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ferfeed TV อยู่กับผมฟอร์ดนะครับผมโอเคครับวันนี้เราจะมาวิ่งหาผีนะไม่ได้วิ่งหนีผีแต่มันคือวิ่งหนีผีเปล่าวะมาดูกันฮะ โอ้ ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ย ป่าชิ้นไม่โคตรโอ้ ผีอะ กูตา มาครับคุณผู้ชมฮะ เริ่มใหม่โอ้ ไม่ได้กินพี่หรอก ลองมาลิ ผีโอ้โหแมงมุม มาอีกแมงมุมแมงมุม โอ้ผีหลบทันว่ะ แมงโอ้ แอกเลยท่านผู้ชมฮะเรามาวิ่งหลบผีกันต่อนะครับ ว้าว โอ้โห กูโดนแต่หัววันเลย โอ้โหป่านี่มันโคตรเฮี้ยเลยอะ โอ้ไม่ได้แหลกบอกเลยน้องนั้นหลบโอ้โห พี่นะมึงโอ้ยตัวหาอะไรวะเนี่ยอีผีนี่อีกแล้วหลบ อ่ะ กูแตก อีผีนี่อีกแล้วไม่ได้กิน แมงมุมก็ไม่ลายกินพี่น้องนั้นโอ้โหผีเต็มป่าเลยมึงใครเนี่ย เก็บเหรียญนะคนห่วงเหรียญ โอ้โห เฮียผีมันจุกได้ด้วยชิบหาย โอ้ยโกเลมยักษ์ต้องเรียกมันโกเลมยักษ์โอ้มันโอ้ยชิบหาย มาเริ่มใหม่นะคนเราอย่าไปยอม อ้าวโกเลมไอ้นี่อีกแล้วมาเลยกินพี่ โอ้ยเปลี่ยนเวแล้วว่ะ อุ้ยโกเลมอย่าหิวเหรียญ เฮ้ย พี่หัวผีโอ้แมงมุมผีลอยตรงเตง อีผีนี่ โอ้ มันมีเลี้ยวด้วยโอ้ยกูเกือบแล้ว ไอ้ผีนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผีลอยตรงโอ้ยแมงมุมแมงมุมไม่ไล่แหลกอีผีนี่ผีนี่อีกแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่ได้กินทำไมอย่างงี้ไม่ได้กินอะบอกเลย มึงไม่ต้องจุกมาเลยนะไอ้ผีพระคุมอีนี่อีกแล้ว โกเลมโกเลม โอ้ ไม่ได้แหลกบอกเลยอีผีก็ไม่ได้กินไอ้นี่ด้วย ทั้งคู่เลยอีผีนี่อีกแล้วไม่ได้อีผีนี่มารัวๆเลย โอเคถึงถนนแล้วเว้ย โกเลมครับโกเลมมาโอเคครับรอด คนหิวเหรียญ โอ้ยโอ้ยมึงเอ้ยป่านี่มันไอ้นี่โอ้โห อย่า โอ้ย กูหลบไปอย่างเดียวบอกเลยมึง มีเปลี่ยนเส้นโอ้มากูตายเพราะแมงมุม โอ้โหเกม อะไรเนี่ย นี่เรามาอยู่ที่ไหนครับคุณผู้ชมฮะ อะไรอ้าวไม่แม่กูอยู่ไหน นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนี่กูโดนผีหลอกกันเถอะไอชิแม่งกูไม่ทราบ โอ้โหนี่มันการบอกไว้ว่ามี episode ใหม่แน่นอนโอ้โหไม่มี trailer เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง Ferfeed TV ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ